เป็นคลิปนางปอบ นี่นางปอบ นางปอบ ก็เป็น นางปอบ อันนี้ก็คือนางปอบนี่เอง หมุน 360 องศาสิ อุ้ยทำไมขนาด หมุน แต่ขามันไม่มีแรง มันเลยขาหัวขาอยู่ นี่ เราจับดู หมุน มันก็จะเป็น พาราซอโลฟัสแหละ นี่เป็นตัวละครของเราเองไม่ได้ไปหยิบยกจากใคร ตัวเดียวในโลกซะด้วย Desert Para ไหน ขยับตัวขยับแขนขยับขาขยับอะไร นี่ได้แล้วนี่ตัวลายมันจะเป็นแบบนี้ นี่มันมีแบบเป็นลายตัวมันเป็นลายจุด แป๊บนึงขยับโทรศัพท์แป๊บนึง คอลายว้าวอันนั้นไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่อันนั้นบุกลิน นี่เห็นไหมมันเป็นลายมันจะมีลายนี่ให้เราซูมไปดูสิขาก็ลายอันนี้ก็ลายเนี่ย นี่ โอ้ย โคตรสวย คอมันว้ายอีนางปอบ อีนางปอบสวยงามมาก Desert Para หรือนางปอบเนี่ยเป็นพาราซอโลฟัสอย่างที่ เคยบอกไปที่บุญเคยบอกไป ที่บุญเคยบอกไป เป็นพาราซอโลฟัสตัวเมีย เป็นเพศเมียพาราซอโลฟัสตัวนี้ นี่ถ้าจะดูใกล้ๆเนี่ยก็นี่เนี่ยสวยงาม สวยงามมาก เป็นอีนางปอบ สวยแต่บางทีเราก็เรียกมันว่าน่าเกลียดเนาะเพราะว่ามีคลิปหลายคลิปเลยที่เราเรียกว่าน่าเกลียดแต่ว่าพวกนั้นยังไม่โพสต์หรอก พวกนั้นยังไม่ได้โพสต์ยังไม่ได้โพสต์ลงใน YouTube ไงอันนี้ก็ยังไม่ได้โพสต์อันนี้ก็จะโพสต์อยู่ตอนเย็น ทำไมมันสวย คิดว่ามันสวยไหม คิดว่ามันสวยไหม น่าจะ สวยลองซูมออกไปดูซิ ลองปรับแสงให้สว่างขึ้นอู้สวยงามอีนางปอบสวยมาก นางปอบหรือพาร่าเนี่ยเราชอบเรียกมันว่านางปอบเนาะ สวยแต่จริงๆของมันคือ Desert Para เนาะแล้วก็มันก็เป็นชื่อช่องที่เราทำด้วยช่อง Desert Para เอง ก็คือช่อง Desert ก็คือ นี่คือ พาราสวยสวยมากดูสิ อู้ยลวดลายของ นางปอบหรือว่า Desert Para ก็จบแค่นี้แหละ